ที่หนึ่งนะลูกนะกดได้เลยเนาะแต่เบิร์อ่ะ อันที่หนึ่งที่เราเรียนไปก็คืออินทรวิเชียรฉันท์11นะคะ วิเชียรแปลว่าเพชรนะคะเพชรถ้าเราแปลชื่อของมันคืออินทรวิเชียรก็คือ ฉัน ที่มีลีลาประดุจสาเพชรของพระอินทร์นะคะ คนจะนิยมแต่งอินทรวิเชียรฉันท์กับวสันตดิลกฉันท์นะคะ ตัวแปรของมันอันนี้บอกอินทรวิเชียรฉันท์11อันนี้ก็สำคัญนะลูกจำนวนคำเนี่ย เดี๋ยวครูจะบอกเทคนิคหมดเลย แต่ตอนนี้ครูกำลังจะให้เทคนิคหนู อันนี้จะเป็นผลงานของนายชิดบุรทัศน์ เป็นกวีสมัยรัชกาลที่ 6 เหมือนกัน แต่คนชอบเรียกภาษาปากก็คือเป็นเจ้าพ่อฉัน เหมือนสุนทรภู่เป็นเจ้าพ่อกรอย่างเงี้ย เข้าใจนะลูก อ่ะ ทีนี้แต่เราเรียนในของร.6 แต่ครูขออนุญาตให้ดูเทคนิค อินทรวิเชียรฉันท์11 ในเนื้อที่ครูให้หนูจดไปนะคะ อันนี้สามารถลงพื้นได้เลยนะที่หนูจดค้างไว้ สายันตะวันยามค่ะหนาข้ามที่คำพร เข้า ภาคนะพาตอน นะคะ ดูตรงนี้ เด็กๆดูนะคะ เด็กๆทวนตรงนี้นะลูกนะ หนูดูตรงนี้ลูก มองกระดาน เมื่อเราทำครุละหูนะ ทวนไปพร้อมๆกันเด็กๆคะ สาบอกครูลูกสาสระเสียงไม่มีตัวสะกดเห็นไหมลูก สระเสียง ยาวเป็นครุละหู ครุควายทำงานหนักปึ๊บถูกไหมคะ สา ยันมีตัวสะกดถูกไหมลูกเอาให้ชัดนะเอาให้ไม่ยัน ตะ ละหูอุใช่ไหมคะ เสียงสั้นวัน ครุยามมีตัวสะกดครุขะถูกไหมลูก ละหูละ หูข้ามข้าม ครุทิ ละหูข้าม ครุพร ครุที่คำพรแปลว่าท้องฟ้านะลูก ต่อมาหนูอ่านว่าเข้า เห็นไหมลูก M I L จำได้ไหม เข้าภาคมีตัวสะกดเห็นไหมคะภาคนะ นภาที่แปลว่าท้องฟ้า นะสระอาเสียงยาวเห็นไหมลูกนะ พาตอน แล้วตรงนี้ลูกจะต้องอ่านว่าอะไรคะ ตอบครูชัดๆ ลูกต้องอ่านว่าอะไรตรงนี้ ครูแตงโมสอนลูกว่า เวลาดูฉันด้วยความใจดีเนี่ย ฉันดูยากแต่มีข้อใจดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าบาทแรกเนี่ยฟอร์มมันเป็นยังไง ที่เหลือต่อไปยาวเหยียดแค่ไหน มันจะก๊อปปี้ผังลงมาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีไหวพริบเทคนิคตรงนี้ว่าพอถึงตรงนี้ปุ๊บเราจะเสลออ่านทิศได้ไหมเพราะถ้าหนูอ่านทิศแล้วมันตัวสะกดปุ๊บมันก็อ้าวทำไมไม่เหมือนวะ อย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วลูกสามารถอ่านยังไงได้ เทคนิคคืออ่าน แยกว่า ทีสา โต อาไมไอ้ขอโทษท่านะบอกก็หรือจำได้ไหมลูก ก็ ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ก็ลำไลเด็กๆเก็ตไหม ต่อมายังไม่หมดลูก เพื่อความชัดเจนเอาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวบางคนงงตรงนี้นะคะ เอาใหม่นะ สายันตะวันยามจะได้เห็นชัดๆนะ ค่ะนะข้ามทิคำพร เอาให้ครบบทเข้าภาคนะพาตอนทิสะตกก็ลำไลเด็กๆคะมาดูตรงนี้ครูกำลังจะสอนอินทวิเชียรฉันท์11เด็กๆสังเกตได้เลยลูกว่าเวลาเรานับคำปุ๊บ1 2 3 4 5เราบอกแล้วนะว่าฉันเนี่ยคำว่าคุณจะพูดว่าคำหรือพยางค์มันคือเท่ากันมันต้องเท่ากัน นะคะ1 2 3 4 5อะไรลูกซ้าย5ขวา1 2 3 4 5 6เห็นอะไรไหมลูก ซ้าย5ขวา6เหมือนอะไร เหมือนกับยานี11ไหมถ้าดูแค่คำ เหมือนไหมลูกที่ครูทบทวนถ้าดูแค่คำอ่ะซ้าย5ขวา6เหมือนกันเลยแต่มันจะต่างเวลาเราเจอข้อสอบปุ๊บเฮ้ยอันนี้มันจะเป็นกาบแล้วมันจะเป็นฉันวะมัน11เหมือนกันนะกูจะรู้ไหมว่าอันไหนเป็นอันไหน มันมีฟอร์มที่บังคับแบบนี้ลูกดูดีๆนะคะเขาบอกว่ามันจะต้อง ลงตำแหน่งละหุลูกนะในอินทวิเชียรฉันท์เนี่ยลูกลงตำแหน่ง ละหุก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะในตำแหน่งที่3 6 7และ9เหมือนช่องทีวีดูนะคะลูก เนี่ย1 2 3เห็นไหมลูก3 4 5 6 7ใช่ไหม3 6 7 9ฟอร์มมันบังคับแบบนี้จะลงตำแหน่งละหุในคำที่3 6 7 9ถ้าครูแตงโมให้ลูกไปแต่งฉันเองเด็กๆ5/1ต้องแต่งอินทวิเชียรฉันท์ หนูก็ต้องเอาผังเนี่ยไปแล้วหนูก็ไปหาเนื้อหาแต่งเองเนี่ยสมมุติว่า หลวงพ่อประยูรวัดศรีสุขสิ้นใช่ไหมคะละสังขารคือมรณภาพ อย่างเงี้ยแต่งฉันได้ก็คือสูงพอเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นแบบนี้ปุ๊บหนูรู้แล้ว3 6 7 9อันนี้เป็นตำแหน่งของอินทวิเชียรฉันท์11ละแต่ทีนี้มาดูต่อลูกฟังดีๆนะครูจะให้วิชามารแบบนี้ อันนี้พอเข้าใจยังลูก3 6 7 9นี่ได้ฟอร์มละได้ฟอร์มอินทะละ โอเคนะคะต่อให้มันคนละเรื่องอีนี่คนละเรื่อง กับที่เราเรียนแต่ในบทที่เราเรียนดูก่อนสู่ชาตามะคะนาวิไลสีเห็นไหมคะมันเหมือนกันเลย อามี่พอเข้าใจไหมลูกพอเข้าใจนะทีนี้ต่อมาอันที่สองค่ะครูแตงโมจะดูนะลูกนะอันนี้สำคัญอันที่สองหนูเรียนอะไรคะอันที่สอง วสันต์ใช่ไหมลูกตาดีโลกฉันเท่าไหร่คะลูก วสันต์ตาดีโลกฉันเท่าไหร่14มันเกินมากี่คำ มันเกินมากี่คำ บวกนะมันต้องถอด square root ห้องนี้3คำถูกไหมคะเด็กๆคะท่องแบบครูเลยค่ะมองวิชามารตรงนี้ลูก มองตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวครูจะให้เลอะเทอะฟังดีๆนะครูจะเอา1กับ2ยิงปืนทีเดียวได้นก2ตัวทำยังไงจากอินทะเป็นวสันต์วสันต์แปลว่าสายฝนลูก ฉันที่มีลีลาประดุจสายฝนครูก็จำเทคนิคอีกโอ้อีฝน3เม็ดนี่มันเกิดอะไรขึ้นเด็กๆมาดูตรงนี้ค่ะ ดูนะคะ สมมติเราท่องครูท่องขึ้นใจแล้วนะสายันตะวันยามเด็กๆดูตรงนี้ทุกคนดูตรงนี้ค่ะลูกมันจะช่วยหนูได้เยอะเลยอันนี้ครูสูตรครูคิดเอง สายันตะวันยามเด็กๆโฟกัสตรงนี้ลูก ดูตรงนี้นะคะ เรากำลังจะทำอินทาให้เป็นวสันต์จาก11เป็น14สายันตะวันยามเด็กๆก่อนหน้ายามมีฝนตกลงมา3เม็ด1 2 3ดูตรงนี้นะคะตรงนี้สำคัญนะ เนี่ยสายันตะวันยามก่อนหน้ายามก่อนหน้ายามตกลงมาเลยค่ะรัวแล้วหูแล้วหู3จุด นะคะแล้วที่เหลือค่ะหน้าข้ามที่คำพรเหมือนกันเลยที่นี่จะกลายเป็นเท่าไหร่ลูก5บวก3เป็น5บวก3เป็น เข้าใจนะแกงง่วงเข้าใจนะลูกนะ8บวกกับเท่าไหร่6ก็เป็น เข้าใจแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆลองท่องให้ครูฟังในหนังสือหนูในเนื้อบอกว่ายังไงคะมาเป็นตรงนี้ก็ได้จากวสันต์ก็จะเป็นอะไรคะเมื่อกี้ครูบอกว่าสายันตะวัน ยามปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะคะลูกนี่เลยค่ะขอโทษตรงนี้นะก่อนหน้ายามนี่ให้เทคนิคเลยฝนตกลงมา3เม็ดรัวรัวรัว ต้องหาละหูมาลงให้ได้แล้วที่เหลือเหมือนกันเลยง่ายไหมค่ะนะข้ามทิคำพรคุณแตงโมให้เทคนิคนี้ง่ายไหมจาก1ได้2ละยิงปืนทีเดียวได้นก2ตัว เพราะฉะนั้น เชฟก็ได้ลูกเชฟอ่านว่าสัน1บาทให้ครูบาทแรกอ่านว่าอะไรคะ หน้า79มันต้องว่าไง
ดูก่อน
ดูก่อน
สุชาตา
ไม่ใช่สิเอาวสันเอาวสัน
อาโฉม
โฉมเด็กๆก๋ามองกระดาน มองกระดาน ดูตามนะลูกนะหน้า79ของหนูอะลูกมันจะได้พอดีพอดีเลยค่ะเดี๋ยวดูสูตรครูแตงโมอาโฉมวิไล ยะสุปรีเด็กๆดูค่ะยะสุปรีสั้นสั้นสั้นเห็นไหมลูกมันลงแล้วหูหมดเลยเห็นไหมคะเหมือนฝนตก3เม็ดอะก่อนหน้ายาม เข้าใจนะ อาโฉมวิไล ยะสุปริยา ใช่ไหมคะมะทะนาสุราสีเห็นไหมมันเป๊ะเห็นปะ อันนี้เก็ตไหม พอเข้าใจไหมลูกจากอินทะเป็นวสันต์อันนี้กำลังสอนผังแล้วที่เหลือหนูอาจจะต้องไปแต่งเนื้อเองใส่เองอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลิศโอเคเดี๋ยวก็พักตรงนี้ก่อนลูกเดี๋ยวมันจะ